สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทางโรงงานน้ำตาลของเรานะคะ ก็มีเรื่องมาเตือนชาวไร่อีกแล้วค่ะ ในหน้าฝนนี้นะคะ เราจะพบพบโรคนะคะที่มากับหน้าฝนนะคะ อ้อยเน่านะคะที่มาพร้อมกับเชื้อแบคทีเรียค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ ตัวนี้นะคะจะเป็นพันธุ์จะเป็นอ้อยนะคะ ที่อยู่ในไร่ของเราค่ะ ซึ่งเรานะคะจะมีการสำรวจอ้อยนะคะ ในไร่ของเราเนี่ยค่ะ อย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยนะคะ อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะก็เราก็จะเจออ้อยนะคะ ที่มีอาการปกติค่ะ ผิดปกติค่ะ ก็คือเป็นการ แสดงเป็นอ้อยแสดงอาการเหลืองนะคะ ทั้งกอเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ จะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ โดยลักษณะอาการนะคะ ก็จะมี ตรงในส่วนของในส่วนกลางของลำต้นนะคะ จะเน่าค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นเน่าสับปะรดออกมาด้วยค่ะ และลักษณะนะคะ การเน่าก็จะเป็น เนี่ยค่ะ พอเราหักปุ๊บนะคะ อ้อยตรงนี้ก็จะเน่า ค่ะ ตรงนี้ ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชาวไร่ท่านไหนนะคะ ที่มีความสงสัยว่าตรงนี้ค่ะ จะเป็นอาอาการเน่าที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียหรือเปล่านะคะ สามารถตัดตรงส่วนที่เน่าเนี้ยค่ะ ไปแช่ในน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็แต่ว่าในน้ำสะอาดค่ะจะจะอ้อยตรงนี้ค่ะ จะแสดงออกมาว่าเป็น เป็นเมือกสีขาวๆอะค่ะขุ่นๆที่ลอยอยู่ในน้ำนะคะ ตรงนั้นนะคะคือเชื้อแบคทีเรียนะคะ สำหรับวิธีการจัดการนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะว่าให้ขุดทิ้งทั้งกอเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าฝนมาอีกครั้งเนี้ยค่ะ เชื้อตัวนี้ค่ะ จะแพร่กระจายไปยังต้นอื่นได้ค่ะทำให้อาจจะเกิดการระบาดไปทั้งแปลงได้ค่ะ ค่ะ และนี่นะคะเป็นอาการของเน่าเป็นอาการเน่านะคะ ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ โดยจะแสดงอาการที่ลำอ้อย ในส่วนกลางของลำอ้อยอะค่ะ ค่ะ จากลักษณะอาการนะคะที่ทางเรานะคะ ได้อธิบายไปในเบื้องต้นแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าชาวไร่ท่านไหนนะคะ มีความสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถสอบถามมาที่ ไลน์ Official ของโรงงานน้ำตาลไทยรอยของเราได้ค่ะ